สุข หรือความสุข ตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามิใช่เพียงความพึงพอใจทางกาย หรือความเพลิดเพลินชั่วคราวจากวัตถุ แต่สุขแท้ คือความสงบเย็นจากภายใน เป็นอิสรภาพจากความทุกข์ ความยึดติด และความหลง พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า ความสุขทางโลก เช่นการได้ทรัพย์ การมีชื่อเสียง การเสพสุขทางกาย เป็นเพียงสุขชั่วคราว ซึ่งมีความทุกข์แฝงอยู่ เพราะเมื่อสิ่งเหล่านี้หมดไป ใจก็กลับมาทุกข์อีก แต่สุขแท้ หรือปรมัตถสุข คือสุขที่เกิดจากการพ้นทุกข์ เป็นสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก สุขนี้เกิดจากการรู้เท่าทันธรรมชาติของชีวิต เห็นความจริงตามที่มันเป็น และไม่หลงยึดติดกับสิ่งใดๆ สุขแท้จึงเกี่ยวข้องโดยตรงกับหลักอริยสัจ คือ หนึ่ง ทุกข์ความไม่สมหวัง ความพลัดพราก ความเจ็บปวดใจ สอง สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา ความอยาก สาม นิโรธความดับทุกข์ เมื่อไม่มีตัณหา สี่ มรรคทางปฏิบัติสู่นิโรธ คือมรรค สุขแท้จึงเกิดขึ้น เมื่อใจไม่มีตัณหา ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอวิชชา เป็นสุขที่แม้ร่างกายจะเจ็บปวด แต่ใจไม่ทุกข์ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า นตถิสนติปรัมสุขหัม แปลว่า สุขอื่นใด จะเสมอด้วยความสงบ ไม่มี ซึ่งหมายถึง สุขแท้ คือความสงบ ความไม่วุ่นวายของใจ ความหลุดพ้นจากความยึดมั่นในขันธ์สอ ต้องการให้ผมเล่าต่อในแง่มุมใดเพิ่มอีกไหมครับ เช่นเปรียบเทียบสุขทางโลกกับสุขทางธรรม หรือสุขแท้ในแต่ละขั้นของการปฏิบัติ สุขแท้ หรือที่เรียกว่าปรมัตถสุข เป็นสุขที่ไม่หวั่นไหว ไม่เปลี่ยนแปลงตามสิ่งภายนอก เป็นสุขที่ตั้งอยู่บนฐานของธรรมะ มิใช่ฐานของตัณหา ความอยาก หรือความหลง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขทางโลก แม้จะดูหวานลิ้น น่าหลงไหล แต่แท้จริงคือสุขที่แฝงด้วยทุกข์ เช่น เราชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็กลัวว่าจะเสียมันไป ยิ่งรักมาก ยิ่งห่วงมาก ใจก็ยิ่งทุกข์ สุขแท้ ไม่ใช่สุขที่ต้องแสวงหาแต่เป็นสุขที่เกิดจากการละ ละอุปาทาน ละอัตตา ละตัวกูของกู เมื่อไม่มีตัวกู ก็ไม่มีผู้ทุกข์ สุขแท้จึงบังเกิดขึ้น ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวมากมายที่สะท้อนสุขแท้ เช่น พระพุทธเจ้าเอ้า เมื่อยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงมีทุกสิ่งพร้อม ทั้งวังทอง อิสตรี อำนาจ แต่พระองค์ทรงเห็นว่า สุขเหล่านั้นไม่จีรัง ไม่แท้จริง จึงสละวัง เสด็จออกแสวงหาความจริงของชีวิต พระอรหันต์ทั้งหลาย เช่นพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ หรือแม้แต่พระอานนท์ ล้วนพบสุขแท้จากการดับตัณหา ดับอวิชชา โดยผ่านทางศีล สมาธิ และปัญญา สุขแท้กับการฝึกปฏิบัติ สุขแท้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝนใจ เช่น การมีศีล คือการตั้งใจละเว้นจากสิ่งที่เป็นโทษ เมื่อไม่มีเวรกรรม ใจก็สงบ สุข การฝึกสมาธิ ทำให้ใจมั่นคง ไม่วอกแวก ใจที่นิ่ง ใจที่ตั้งมั่น ย่อมไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดฟุ้งซ่าน การพัฒนาปัญญา คือความเข้าใจตามจริงในกฎของธรรมชาติ ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อจิตรู้แจ้ง เห็นจริงในไตรลักษณ์ ใจย่อมปล่อยวาง ไม่ดิ้นรน ไม่เรียกร้อง สุขจึงเกิดขึ้นอย่างแท้จริง และเป็นสุขที่ไม่มีใครพรากไปได้ เปรียบเทียบสุขทางโลกกับสุขทางธรรม สุขทางโลกต้องอาศัยปัจจัยภายนอก เช่นการได้ของ การชนะ การมีคนรัก สุขเช่นนี้จึงไม่แน่นอน และเต็มไปด้วยความคาดหวัง สุขทางธรรม คือสุขที่เกิดจากความเข้าใจ การยอมรับ การไม่ยึดมั่น แม้ไม่มีอะไรเลย ใจก็ยังสงบ ยังสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดสงบได้ ผู้นั้นคือผู้มีชัยในตนเอง สุขแท้ไม่ใช่การเอาชนะผู้อื่น แต่คือการเอาชนะใจตนเอง ให้ผมเพิ่มเนื้อหาเกี่ยวกับตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หรือธรรมะเปรียบเปรยไหมครับ เช่นการใช้ธรรมะกับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน หรือสุขแท้ในวิถีของฆราวาส แม้คำว่า สุข จะฟังดูเรียบง่าย แต่เมื่อพิจารณาให้ลึกตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะพบว่าสุขแท้ เป็นสิ่งที่ต้องผ่านการเรียนรู้ การฝึกฝน และการเปลี่ยนมุมมองอย่างสิ้นเชิงต่อโลกและชีวิต สุขแท้ในวิถีของฆราวาส หลายคนเข้าใจผิดว่า สุขแท้เป็นเรื่องของพระ เรื่องของนักบวช แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้จำกัดสุขแท้ไว้แค่ในวัดหรือป่า พระองค์สอนให้ทุกคนเข้าถึงสุขแท้ได้ แม้จะเป็นชาวบ้านธรรมดา ในพระสูตรหลายแห่ง ฆราวาสที่มีความสุขแท้ คือผู้ที่รู้จักพอ รู้จักแบ่งปัน ดำรงชีวิตอย่างมีศีลธรรม และฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อเราทำหน้าที่การงานด้วยความซื่อสัตย์ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น มีจิตเมตตา ใจก็จะไม่ฟุ้งซ่าน ไม่โลภ และไม่วิตกกังวล ซึ่งนี่แหละ คือสุขอย่างหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สุขแท้กับความเข้าใจในความว่าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขแท้มิได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่เกิดจากการลด การวาง และการเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนว่างจากความเป็นตัวตนที่แท้จริง เมื่อเข้าใจว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ตามเหตุปัจจัย ใจก็ไม่ดิ้นรน ไม่คาดหวังเกินควร ใจที่ว่างจากตัวตน ว่างจากความยึดถือ คือใจที่เบา ใจที่สว่าง ใจที่เป็นอิสระ ดังนั้น สุขแท้จึงไม่ใช่การเติมสิ่งใหม่เข้ามา แต่เป็นการละออก ทีละชั้น เหมือนการปลอกเปลือกหัวหอม จนถึงแก่นกลางที่ไม่มีอะไรเหลือให้ยึดแล้ว นั่นคืออิสรภาพอย่างแท้จริง สุขแท้และอิสรภาพจากเวลา อีกมุมหนึ่งที่ลึกซึ้ง คือสุขแท้ ยังหมายถึงการหลุดพ้นจากการยึดติดกับอดีตและอนาคต คือการอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ เวลาที่เราไม่ติดกับอดีต ไม่วิตกกับอนาคต ใจก็โปร่งโล่ง ไม่หนัก ไม่เครียด เมื่อใจอยู่กับลมหายใจ กับสิ่งตรงหน้าอย่างรู้ตัว สุขก็เกิดขึ้นณขณะนั้นเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขณะใดที่ใจมีสติ ขณะนั้นคือขณะของการตื่นรู้ และขณะของการตื่นรู้ ก็คือขณะของความสุขที่แท้จริง สุขแท้ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีสิ่งใดคงที่ แต่หากใจเราฝึกให้ตั้งมั่น ไม่ไหวเอนตามกระแส ไม่หวั่นไหวต่อคำชมคำด่า ต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลว ใจนั้นจะเป็นเสมือนภูเขาที่ตั้งมั่น มีสุขในความมั่นคง สุขแท้จึงไม่ได้หมายถึงโลกที่สมบูรณ์แบบ แต่คือใจที่สงบในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ คือใจที่ยิ้มได้แม้เมื่อฝนตก ใจที่ไม่โกรธแม้เมื่อล้ม ใจที่ไม่หลงแม้เมื่อได้รับการยกย่อง หนึ่งในแก่นสำคัญของธรรมะที่นำไปสู่สุขแท้ คือการปล่อยวาง ไม่ใช่การทอดทิ้ง ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ในใจลึกๆ เมื่อใดยึด ใจจะหนัก จะทุกข์ เมื่อใดปล่อยวางได้ ใจก็จะเบา และสุข สุขที่ไม่ต้องมีสิ่งใดมารองรับ เช่น เรายึดติดกับภาพลักษณ์ เรากลัวคนมองไม่ดี กลัวโดนตำหนิ แต่เมื่อเราวางได้ว่า ความคิดเห็นคนอื่น ก็เป็นเพียงเสียงลม ใจก็จะไม่ไหวตามเสียงเหล่านั้น สุขก็เกิดขึ้นทันที ตัวอย่างจากพระสูตร สุขของผู้พ้นแล้ว ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า จักษุเกิดขึ้นแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแก่เราณขณะตรัสสู้ ท่ามกลางความเดียวดาย ความว่างเปล่าจากสิ่งปรุงแต่ง พระองค์กลับพบสุขที่ยิ่งใหญ่ สุขที่ไม่ต้องมีใคร ไม่ต้องมีสิ่งของ สุขจากความเข้าใจธรรมชาติของชีวิตอย่างสิ้นเชิง นี่คือสุขที่ไม่มีความกลัวเจือปน สุขที่ไม่มีความต้องการใดๆมาผูกใจ สุขที่นิ่ง เย็น และแนบเนียน นิทานธรรมะ ก้อนหินในใจ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง แบกหินหนักก้อนหนึ่งเดินทางไกล ท่านเหนื่อยล้า แต่ไม่ยอมวางหินนั้นลง พระอาจารย์ถามว่า ทำไมไม่วางมัน ภิกษุตอบว่า เพราะผมแบกมันมานาน ผมชินแล้ว ผมวางไม่ลงครับ อาจารย์จึงกล่าวว่า สุขของเธอไม่ได้อยู่ที่เส้นชัย แต่อยู่ตรงที่เธอกล้าปล่อยหินก้อนนั้นต่างหาก หินในใจของเราคืออะไร ความคับข้องใจ ความคาดหวัง หรือความเสียใจในอดีต เมื่อเราวางได้ สุขก็อยู่ตรงนั้นเอง สุขแท้ในชีวิตที่ธรรมดา ในสังคมปัจจุบัน คนจำนวนมากพยายามวิ่งตาม เป้าหมาย แต่ลืมถามตัวเองว่า เป้าหมายนั้นนำไปสู่สุขแท้หรือไม่ บางคนมีเงินมาก แต่นอนไม่หลับ บางคนมีตำแหน่งสูง แต่รู้สึกว่างเปล่า กลับกัน บางคนมีชีวิตเรียบง่าย รู้จักพอ รู้จักเมตตา ใจก็บสบาย สุขแท้ไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ แต่คือความรู้สึกพอใจ กับสิ่งที่มี และไม่ยึดกับสิ่งที่ไม่มี ธรรมะสั้นๆที่สอนเรื่องสุขแท้ พระอาจารย์รูปหนึ่งเคยกล่าวว่า อย่าไถ่ถอนความทุกข์ด้วยการหาความสุข แต่จงถอนรากของทุกข์ด้วยปัญญา แล้วความสุขจะเกิดขึ้นเอง ประโยคนี้ลึกมาก เพราะบอกเราว่า สุขแท้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปวิ่งหา แต่คือผลของใจที่เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ และละเหตุแห่งทุกข์นั้นได้ ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเร่งรีบ เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความคาดหวัง และเสียงรบกวนทั้งภายนอกและภายใน คนจำนวนมากเข้าใจว่า ต้องประสบความสำเร็จก่อนจึงจะมีความสุข แต่ในมุมของพระพุทธเจ้า สุขแท้ไม่ได้รออยู่ที่ปลายทาง สุขแท้เกิดขึ้นได้ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ หากเราเปลี่ยนวิธีมองโลก เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ บางครั้ง สุขแท้ไม่ได้มาจากสิ่งยิ่งใหญ่ แต่อยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ที่เรามองข้ามไป ได้ตื่นเช้ามา มีลมหายใจ ใจไม่ฟุ้งซ่าน ได้กินข้าวอย่างรู้รส ไม่เร่งรีบ ไม่อยู่กับโทรศัพท์ ได้ฟังเสียงนกร้อง ได้เห็นแสงแดดอ่อนๆยามเช้า ได้ยิ้มให้คนข้างบ้าน หรือให้อภัยคนที่เคยทำให้เราไม่สบายใจ สิ่งเหล่านี้คือสุขแท้ในจังหวะธรรมดา ที่เกิดขึ้นจากใจที่มีสติ และไม่ยึดติดว่าจะต้องได้อะไรเพิ่มเติมอีก ความเรียบง่ายคือฐานของสุขแท้ พระอาจารย์หลายท่านสอนเหมือนกันว่า ยิ่งชีวิตเรียบง่าย ใจยิ่งเบา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในของหรูหรา หรือในสิ่งที่คนอื่นมองว่า เจ๋ง แต่คือใจที่ไม่ต้องมีมาก ก็พอใจได้ ลองสังเกตดูว่า เวลาเรามีเยอะ เรามักห่วงว่าจะเสียมันไป แต่เวลาที่เรามีน้อย เรากลับรู้สึกว่า แค่ได้อยู่เงียบๆก็เป็นสุข นั่นเพราะสุขแท้ไม่เกี่ยวกับจำนวน แต่มาจากความรู้พอ สุขแท้จากการให้อภัย อีกแง่มุมที่ลึกมากในทางธรรม คือการให้อภัย เพราะการไม่ให้อภัย คือการแบกทุกข์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าอยากเดินทางบนเส้นทางแห่งธรรมะ ความสงบ และความเข้าใจชีวิตไปด้วยกัน กดติดตาม subscribe ไว้ได้เลยครับ เราจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่พาใจให้เบาขึ้นทุกครั้งที่ได้ฟัง